สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูผลงานของลูกศิษย์เนาะนี่นะคะหยอด อ่าบังไปนิดหนึ่งบังไปนิดหนึ่งอ่าปิดฝาทันทีอ่าอ่าดูโชว์ผลงานได้เลยอึ๊บอ่านี่นะอ่าเดี๋ยวหันนี้หันทางนี้ อ่า นี่เป็นสดนะลูกเนาะ
ค่ะ
อึ๊บอ่า แบบนี้เลยเห็นไหมทัพพีเดียวตวัดตวัดแบบนี้เลยนะคะ จอหมุนเข้าหาตัวโอเค นี่ไม่ต้องเติมเลย นี่ฝีมือฝีมือ แบบนี้เลยจ้ะอ่า มาจากไหนนะลูก
อำเภอไทรน้อยค่ะ
อยู่ไซนอยนี่เนาะจะขายอะไรอยู่นะ
ค่ะ ขายเคฟญี่ปุ่นค่ะ
ขายเคฟญี่ปุ่นเนาะจะไปขายเสริมกันเนาะอ่ากำไรดีเนาะของแม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะชอบแป้งสดหรือแป้งหมักนะลูก
ชอบแป้งหมัก
ชอบแป้งหมักนะ <laughs> ทางนี้ล่ะคะ
ชอบแป้งหมัก
ชอบแป้งหมักทางนี้ล่ะคะ
ทางนี้ค่ะ จากอำนาจเจริญค่ะ
อำนาจเจริญนะทางนี้ชอบแป้งอะไรเอ่ย
ชอบแป้งหมักเหมือนกัน
ชอบแป้งหมักเหมือนกัน <laughs> แสดงว่า
สวสว
แสดงว่าสวแล้วเนาะ
สว
เออวัยรุ่นชอบแป้งหมัก
ค่ะ
เออคนแก่ชอบแป้งสดทางนี้ล่ะคะ
เอาแป้งสดดีกว่า
แหมทางนี้แป้งสดทางนี้ไม่ยอมแก่
มันสิบห้าสิบหก
อันนี้ สิบห้าสิบหกอยู่นะเออก็เรียนกันนะคะ มาเรียนกันที่นี่นะคะ สนุกสนานกันเลยนะคะ อ่า
แป้งสดจะได้สีสีสวย
อ่าแป้งสดสีสวยเนาะสีสวยทำง่าย อ่า สีสวยทำง่ายนะคะ อ่าเนี่ยอันนี้แป้งหมักกันเนาะนี่ค่ะฝีมือของนักเรียนนะคะฝีมือของนักเรียนเนี่ยกองพะเนินทึนทึกนี่ อ่า เท่าไหร่เดี๋ยวลูกสี่หม้อร้อยหนึ่งเนาะอ่า ต้นทุนร้อยหนึ่งหม้อละยี่สิบห้าบาทเนาะอ่าสนใจก็ทักเข้ามากันนะคะอ่าครูเปิดบ้านสอนที่ซอยวัชรพลบางเขนนะคะอาสอนใส่ไส้ใส่ครีมทั้งหมดเลยนะคะทำเหมือนขายจริงได้เลยคำนวณต้นทุนกำไรให้นะคะอ่าสนใจก็ทักเข้ามาขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ ขนมถังทองถนอมมิตรนะคะ สนใจก็ทักเข้ามานะคะ อ่าครูมีเบอร์โทรให้อยู่ที่เพจเนาะอ่า เบอร์ ID ไลน์อะไรก็มีนะคะทักเข้ามาเรียนตัวต่อตัวเลยนะคะอ่าสนใจก็ทักเข้ามาขนมถังทองถนอมมิตรอ่าวันนี้เอ่อคุณก็ขอแค่นี้ก่อนขอให้ประสบความสำเร็จกันนะลูกนะจ้าขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆกันนะจ้าจ้าสวัสดีจ้า